สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
หลังจากที่สองพิธีกรของเราได้ไปลันลาพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวกันที่ศูนย์ดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปตามหาวัตถุดิบในวันนี้ที่ตำบลสางโศกจังหวัดสระบุรี ซึ่งเขาบอกว่าได้นัดกับกูรูเจ้าของวัตถุดิบในวันนี้เอาไว้ด้วยแหม่จะน่าสนใจขนาดไหน ก็ต้องให้น้องพลอยและพี่หรูหราไปสัมภาษณ์เจ้าถิ่นกันเลยละครับ
นี่นี่นี่
โอ๊ยอะไรนี่ต้นอะไรเนี่ย
ยอด ยอดผักหวานเคยกินป่ะเนี่ย
ผักหวานโอ๊ย
ตามมานี่ตามมานี่เดี๋ยวพาไปหานี่เลยโอ้โหกูรู
โอ๊ยเดี๋ยวเดินมานานแล้วมันไม่ถึงสักทีแล้วโอ๊
กู สวัสดีครับท่านผอครับ
ย
ครับ
โอ้
เอ้า
ครับครับครับสวัสดีครับ
โหยสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ คุณผู้ชมครับ
โอ๊ยทำไมฉันเดินยากอ่ะ
ตอนนี้นะครับ ผมอยู่กับท่านผอป๊อกและท่านนายกนะฮะโอ้โห
โอ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนฝากเนื้อฝากตัวน้องพลอย
พี่กำนันเขาพาหนูเดินมาไกลมากเลยค่ะท่านนายกและผอ
ครบหมดเลย
ครบหมดเลย
กำนัน
กำนัน
ผอ
และนายก
นายก
ใช่ใช่ใช่
หนูเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วกันเนาะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับบอกคุณผู้ชมไปนิดนึงครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่า ตำบลสางโศกนะฮะ
ค่ะ
อืม
อำเภอบ้านหมอ
อืม
จังหวัดสระบุรีนะฮะซึ่งเป็นแหล่งที่ผลิตผักหวานเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
โอ้โห
แล้วมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย
จริงป่ะครับท่านนายกครับ
ครับจริงครับ
อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยฮะ
อันดับ ครับ
อยู่ที่สระบุรีเองอะ
โอ้โห นี่น้องพลอยอยากรู้แล้วใช่ไหม ว่าผักหวานป่าเนี่ยเขามีดียังไง
อยากรู้ดิคะพอพี่ไปเด็ดจากป่าตำรวจจะจับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เขาจะจับป่ะคะเนี่ย
ไม่ใช่ท่านนายกท่านผอผมอ่ะรู้จักผักหวานบ้านแต่นี่คือผักหวานป่ามัน
ใช่
อ๋อ
ต่างกันยังไงล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
ครับเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันผักหวานผักหวานบ้านเนี่ย ลักษณะของผักหวานเนี่ยจะคล้ายๆใบมะยม
อ่า
นะฮะมีขึ้นทั่วไปแล้วสามารถปลูกได้ง่ายง่ายกว่าผักหวานป่านะฮะแต่คุณค่าอาหารนี่คือเอ่อของผักหวานป่าเนี่ยจะดีกว่านะครับ
อืม
แล้ว
ค่ะ
ผักหวานป่านี่ถ้าแบ่งทางเรื่องโภชนาการเนี่ยเขาถือว่าเป็นพืชสมุนไพร เป็นพืชสมุนไพรนะฮะอย่างหนึ่งนะฮะที่เขาเช่นเอาไปทำชาชาผักหวาน
ค่ะ
ครับ
ชาผักหวานแล้วก็ข้าวเกรียบผักหวาน
อืม
นะฮะขนมผักหวานอะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะ ส่วนในเรื่องของอาหารเนี่ยก็เป็นที่ขึ้นชื่อมากเลยฮะเช่นแกงเรียงผักหวานป่านะครับแล้วก็ภาคอีสานเราเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
จะนิยมในเรื่องของ ไข่มดแดงยำนะฮะยำยำผักหวานป่ากับไข่มดแดง
ยำไข่มดแดง
โอ้ยน่า
ครับผม
พอ
กิน
อืม
กินเสร็จแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไม่เอามดแดงเอาแต่ไข่มันมาใช่ไหมคะ
อร่อยครับไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อ
แล้วสรรพคุณในการรักษาของตัวผักหวานป่าล่ะคะ
ครับ ผักหวานป่านี่สรรพคุณก็คือหนึ่งเป็นสมุนไพรที่ผมกล่าวเบื้องต้นเมื่อกี้นี้ก็คือ
อืม
แก้ร้อนในนะ
อืม
ครับ
ครับแล้ววิจัยออกมาแล้วว่าเป็นสารต้านมะเร็งนะครับเป็นสารต้านมะเร็งและช่วยให้ระบายในในเรื่องของการขับถ่ายนะครับนี่เป็นหลักๆนะฮะแล้วมีวิตามิน
ครับ อ๋อ
เอ วิตามิน บี อะไรวิตามินรวมอีก นะฮะเป็นย่อยๆอีกออกอีกนะฮะ
เรียกว่าคุ้มค่า
คุ้มค่า
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ถามท่านนายกหน่อยครับ
ครับ
ค่ะ
กว่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยบุกเบิกกันมากี่ปีแล้วครับ
อืม
ครับเท่าที่ รุ่นตอนนี้เป็นปีที่สิบสอง
ปีที่สิบสองแล้วครับ
ครับที่บุกเบิกมาจัดงานผักหวานป่านะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ของบ้านหมอนะครับก็เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาที่ผ่านมานี้ครับ
อืม เรียกว่าจัด
สิบสองปี
เป็นปีที่สิบสองครับ
จัดกันเป็นงานประจำปีเลย
ประจำปีเป็นงานระดับประเทศนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยหนู
ระดับประเทศเลย
หนูเพิ่งอายุสองขวบพี่หลูอายุสิบห้าแล้วนะคะเมื่อสองปีแล้วนี่พี่สามสิบจะห้าสิบแล้วนี่
ใช่ใช่
นี่ ออกสื่อพูดอะไรอย่างนั้น
เออไม่ใช่ไม่ใช่อายุยี่สิบต้นๆ
อ่า ใช่ครับมา
แล้วแต่ว่าอยู่มานานมากแล้วก็เราเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันว่าผักหวานเนี่ยมีผักหวานป่าที่นี่ที่แรกแล้วใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แต่แต่พี่หลาสงสัยอย่างนึงน้องพลอย
อะไรอีกคะ
ท่านนายกครับ
ครับ
อืม
ท่านผอครับปกติเนี่ย
ครับผม
ผักหวานป่ามันต้องต้นสูงสูงโอ้โหกว่าจะปีนขึ้นไปเก็บได้แล้ว
เออ
อืม
นี่ของปลอมชัวร์
อืม
คือตัด
ไม่
ตัด
จะมันยังไงกันเนี่ย
ไม่ปลอมไม่ปลอมไม่ปลอม
ตัดยอดลงมาเสียบ
อ้าวมันมันยังไงครับ
ครับอ้าวให้ท่านนายก
ครับก็เดี๋ยวผม
อธิบาย
อธิบายให้ฟัง
อืม
คร่าวๆนะครับว่าผักหวานป่าเนี่ย
ค่ะ
โดยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็อยู่ตามป่าเขา
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็แถวเหนือที่จะฟังข่าวกันว่ามีการเผาป่ามีควันเยอะของ
ใช่
อ่า
อืม
เชียงใหม่ของเหนือเนี่ยก็คือเผาตัวนี้เพื่อให้ใบมันร่วงแล้วมันได้แตก
อ้าว
แตกแตกยอดมาใหม่
ยอดของป่าเพราะนั้นก็เล่นเผาป่ากันก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
มลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้เราก็รณรงค์เนี่ยทำยังไงผักหวานป่าเนี่ยให้มาอยู่ในบ้าน
อ๋อ อืม
นะครับ
อืม
ก็เลย
ง่าย
ค้นคิดกันแล้วก็จากคนที่เคย ต้นผักหวานที่มันร้อยปีเนี่ย
ครับ
ก็ต้องปีนไต่ขึ้นไปเก็บกลัวจะได้ทานยอดมันนะฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยมาพัฒนาพัฒนาสายเกษตรส่งเสริม
แล้วอย่างนี้เนี่ยถามหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยผักหวานป่าสามารถสร้างรายได้ให้กับบ้านเราเนี่ยขนาดไหนคะ
โอ้โหเดี๋ยวผมขอตอบแทนท่านนายกเองอันเนี้ยดีมากเพราะว่าประสบกับตัวผมเองอยู่แล้ว
โอ้โหค่ะ ค่ะ
ถามถึงเรื่องเศรษฐกิจผักหวานป่าเรื่องรายได้เนี่ยนะฮะที่ที่ผมจดบันทึกแล้วก็พยายามรวบรวมมาเนี่ยเฉลี่ยนะฮะปีหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นถึงแปดหมื่น บาทต่อไร่ แล้วผมทำห้าไร่อะนะฮะผมทำห้าไร่นะครับ
อืม
ไม่มีพืชชนิดไหนที่ทำเงินแบบนี้แล้วโดยเฉพาะตอนนี้ผมโดดเด่นในเรื่องของกิ่งตอนกิ่งตอนผมเนี่ย
เยอะมากที่เห็น
กิ่งตอนเนี่ยที่เห็นนี่นะฮะ
ครับ
ลูกใช่ไหมคะ
กิ่งกระโดงตั้งตรงอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ค่ะ
กิ่งละสามร้อย
อู้
เขาเรียกกิ่งกระโดงตั้งตรงนะแต่ต้องแต่ต้องห้าปีถึงจะตอนได้ห้าปีไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
อ่า อืม
ค่ะ
ส่วนกิ่งแขนงที่แยกออกไปกิ่งละสองร้อยห้าสิบครับ
และตอนนี้พอว่าถึงเวลาแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดผอและท่านนายกอยู่นานกว่านี้หนูคิดว่ายอดของผักหวานป่าอาจจะหมดได้เพราะดูจากที่ถือมาตอนแรกมาเป็นกำเลยกินเข้าไปหมดแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ดีนะไม่มีสารเคมี
อืม เอางี้ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้างั้นครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห
เราต้องใช้ผักหวานนะครับเป็นวัตถุดิบนะครับในการแข่งขันครับขออนุญาตนะครับบอกแบบลูกผู้ชายเลยฮะ
ครับผม
แมนๆเลยค่ะพี่
ขอยอดขอยอดผักหวานไปให้ผู้เข้าแข่งขันทำอาหารได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับสบาย
โอ้โห
โอ้โห
มากเลยครับโอ้
คุณผู้ชม
สำหรับผักหวานป่าที่เห็นเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากทั้งในด้านของแหล่งโปรตีนวิตามินซีและพลังงานมีปริมาณใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายส่วนรากนั้นก็มีรสเย็นมีสรรพคุณแก้ไข้แก้ดีพิการแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้กระสับกระส่ายเพราะเป็นทั้งอาหารและยาประจำฤดูร้อนแก้อาการของธาตุไฟได้ตามแพทย์แผนไทยอีกด้วยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือผักหวานป่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีมจะเป็นใครบ้างและเขาจะมาทำอาหารอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับทีมแรกของเราในวันนี้ได้แก่สาวโสดสวยนำทีมโดยแม่สายหยุดอุ่นกระมลที่จะมาขอท้าประลองในเมนูแกงเลียงผักหวานที่รสชาติและหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนก็ต้องไปฟังแม่ๆเขาพูดกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสายหยุดอุ่นกมลหมู่สี่ตำบลสร้างโศกค่ะ
ดิฉันอาพรสรานันท์หลอยสั่งโศกค่ะ
ชื่อทีมหมู่สี่สาวโสดสวย
สาวสดสวยค่ะ
อาชีพค้าขายขายก๋วยเตี๋ยวจ้า
ค่ะ ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
พูดได้แล้วเหรอ ผักหวานป่าจ้ะแกงเลียงผักหวานจ้ะ
แกงเลียงผักหวานป่าทำได้ค่ะ เพราะว่า ผักหวานป่าเนี่ยปกติว่ามีมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะคะ
ก็อยู่ที่ผักหวานนั่นแหละ หวานอร่อย
หวาน
ก็ต้องสู้แกงเผ็ดของเราแหละจ้ะแกงเลียงอ่ะสู้เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยค่ะ
มันเต้นตึ๊กตักตึ๊กตักข้างในเนี่ย สู้สู้ค่ะ
สู้สู้
ส่วนอีกทีมหนึ่งของเราแม่ตั้งชื่อได้ซะแสบสวงกันเลยทีเดียวกับทีมหมู่เจ็ดเด็ดสระตีแม่จำเนียงหรือแม่ละไมสุขใสและแม่บุ๋มบุษลินเชื้อแถวที่วันนี้จะมาควงทัพพีโชว์เมนูแกงผักหวานป่าให้ได้ลองลิ้มชิมรสซึ่งวันนี้จะพกทีเด็ดมาขนาดไหนก็ต้องไปติดตามกันล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันนางละไมสุขใส
บุษลินเชื้อแถว มาจากหมู่บ้านหมู่เจ็ดบ่อพระอินทร์
หมู่เจ็ดเด็ดสระตีค่ะ
สวนผักหวาน แกงเผ็ดผักหวาน ก็เพราะว่ามันอร่อย มันเข้มข้น มันจะอร่อยหวานร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ตื่นเต้น ตรงฟาร์มอร่อย
ตรงฟาร์มอร่อย
สู้ สู้
สู้สู้
สู้สู้
แฮ่ดูลีลาแต่ละทีมนะครับโอ้โหวันนี้มันอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับวัตถุดิบของเราครับผักหวานป่าครับอาหารในวันนี้ครับแต่ละเมนูครับไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับบอกได้เลยครับถ้าอยากรู้ว่าช่วงหน้าจะมันแค่ไหนนะครับต้องติดตามชมให้ได้ช่วงนี้พักสักครู่ครับ